สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเรื่องราวความรักสองฝั่งโขงทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามเปิดใจสาวลาว เปิดกระเป๋าหนุ่มไทย ก็หนุ่มไทยก็สูงวัยก็โดนไปอีกแล้วนะครับ 50,000 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้ว ตามคลิปจะไปเรียกร้องเอากับไผนี่บ่ได้เลยนะครับ บ่ได้เลย จะไปเรียกร้องกับไผบ่ได้เลยครับ ถึงจะตกลงกันในคลิป แอดเขาบอกว่า ถ้าบ่รักจะขอเงินคืนนะครับ โอนให้สาวมาลงทุนประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ มีสลิปเป็นเงินกีบก็มี เงินไทยก็มีนะครับเนาะ ผ่านร้านค้าแลกเปลี่ยน หรือผ่านเซ้งร้านเซ้งหยังล่ะครับเนาะ พอรู้อยู่ครับเนาะ สาวคนนี้ผมก็พอรู้นะครับ แต่ว่าก็คือพี่สาวของแกแหละครับ พี่สาวแกก็นั่นแหละครับ ได้มอเตอร์ไซค์เนาะครับเนาะ ส่วนหนุ่มไทยคนนี้ก็ได้ลงทุนให้น้องเขาเปิดร้านเปิดหยัง มันก็ เขาก็บล็อกนะครับนะ โอนเงินมาให้ก็บล็อก บ่รู้ว่าแบบใดแหละครับเนาะ เขาอาจจะมีแฟนก็ได้ หรือไลน์มาคุยมาไปเจอแฟนเขา แฟนเขาบ่พอใจก็ได้ เขาก็เลยเกิดการบล็อก เกิดการนั่นเกิดขึ้น เขาตัดสินใจเอาแค่เงิน 50,000 นะครับนะ ถ้าคบไปอีกเขาบ่บล็อกก็อาจจะได้หลายกว่านี้อีก แต่ว่าอาจจะบ่ได้ก็เป็นไปได้นะครับนะ บางครั้งหนุ่มไทยก็ไปกู้หนี้ยืมสิน ขายเครื่องขายของมาให้นะครับ เงิน 4-5 หมื่นนะครับนะ สรุปแล้วปัดดากครับนะ ผมเว้าทุกคลิปบ่มีประโยชน์เลยนะครับ คลิปเฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันนี่นะครับนะ อุตส่าห์เพื่อนเราไม่ทิ้งกัน เว้าทุกมื้อครับ สาวเปิดใจนะครับ มีแต่คนรักจริงหวังแต่ง มีแต่คนรักจริงหวังหลอกนะครับ มีทั้งหนุ่มไทยให้ด้วยความเสน่หานะครับ มีทั้งสาวลาวถืกต้ม มีทั้งหนุ่มไทยถืกต้ม ส่วนหลายก็หนุ่มไทยถืกต้มคือเขาว่าหั่นล่ะ บ่จื่อบ่จำนะครับ รักต่างวัยบ่เข้าไปจักเทื่อ ถ้าฮักแพงกันเข้าไปเลยครับ จีบสาวนะ มักผู้ใดนะ เข้าไปฮอดไปถึง เอาเงินไปมอบด้วยกับมือนะครับ เห็นบ้านเห็นซองเขานะครับนะ ลักษณะนี้สิไปฟ้องร้องกับไผล่ะครับ มันคนละประเทศอะ หลักฐานก็มีอยู่แล้วครับ แต่ว่าโอนเข้าบ่ได้ชื่อเขาอะนะครับนะ เงินจักสิไปไส เส้นทางเงินมันลำบากครับ จะไปฟ้องร้องคดีมันบ่คุ้มนะครับ เงิน 4-5 หมื่นนี่ จ้างทนายหลายกว่าหั่น เรียบร้อยเรียงเก๊กเลยครับ บ่ได้คืนนะครับนะ เขาบ่สะทกสะท้านนะครับนะ คือจั่งสายบุญน่ะ มียูทูบเบอร์ไทย <laughs> ของเฮานี่ล่ะ ผู้เฒ่าไทยอิหยังเฮานี่ล่ะ ก็บ่ได้พาดพิง บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นนะครับ ว่ายูทูบเบอร์เมืองลาวสายบุญถูกจับ เกินเมษาแล้วบ่เห็นถูกจับนะครับนะ เอาหยังเขาได้ เส้นทางการเงินมันบ่ถึงอ่ะ นี่คือกันครับนี่ มันบ่มี ถึงไปร้องมันก็ เขาบ่ดำเนินคดีให้หรอกครับนะ เขาก็จะบอกว่าให้ความเสน่หาก็จบกันไปเลยนะครับนะ เป็นผู้โอนให้เขาด้วยกับมือนะครับ มันบ่แม่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เด้ครับ มันแตกต่างกันหลายนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยสาวลาวให้ด้วยความรักความลุ่มหลงนะครับ หนุ่มไทยสูงวัยไปซื้อใจด้วยเงินนะ ผมเว้าทุกคลิป บ่มีประโยชน์ดอกคลิปเฮฟวี่นะครับนะ เว้าไปก็บ่มีคนฟัง คนเบิ่งหน่อย คนก็เลยโดนหลอก ถ้ามักสาวลาว มีรสนิยมสาวลาวไปฮอดไปถึงครับ ผมบอกทุกคลิป ผมเว้าทุกมื้อนะครับนะ อย่าโอนอย่างเดียวครับ โอนนะโอนได้ แต่ว่าเข้าไปหาไปฮอดไปถึง ขนาดผมเป็นแอดมินนะ ผมยังเข้าไปถึงฮอดบ้านเขานะ ขนาดผมเว้า ยังไปพิสูจน์ ผมถามเบิดแล้ว สาวลาวที่ผมสนิทหรือบ่สนิทก็อย่า ผมไปทุกบ้านนะครับ อดีตสาวเปิดใจและบ่เปิดใจ ผมไปถามเบิดแล้ว เขาบ่เอาหนุ่มไทยนะครับ อายุหลาย สาวอายุ 18 19 ถ้ามีหนุ่มไทยอายุ 30 ลงมาไปจีบ ติดแน่นอน เอาแน่นอนครับ สร้างแปลงกันแน่นอน อันนี้สาว 18 19 มีหนุ่มไทยสูงวัยเฮาหรือหนุ่มต่างประเทศอายุ 50 60 ห่างอายุกัน ห่างกัน 40 ปีอะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาพุ้น ไผสิไปเอานะ ผมถามแน่ครับ มีคุณพ่อคุณแม่คนใดอยากให้ลูกสาวได้ผัวเฒ่า มีอยู่ไส ลูกเขยอายุหลายกว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอะ แค่นี้ก็มองออกแล้วครับ บางคนจะว่า เอาแฮฟวี่ ประเทศเขาคือยังอายุ 50 60 เอาสาว 16 17 ได้ อันนั้นประเทศเขานะครับ ความใกล้ชิด ความคุ้นเคย หมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านใกล้กันนะครับ ผู้เฒ่าอาจจะไปแหย่สาวส่ำน้อย กำลังผลิบาน ดอกไม้กำลังผลิบาน สาวส่ำน้อยเว้าหยังก็หัวเราะ เจอคารมผู้เฒ่าไทยที่มีเขี้ยวลาก เจอคารมผู้เฒ่าลาวที่มีเขี้ยวลากดิน เว้าแหย่เว้าทั่งเอาเงินอ่อย มันก็มีเพศสัมพันธ์ ก็ได้แต่งดองกันธรรมดานะครับ เพราะว่าบ้านเขาถ้ามีแบบนี้มันบ่ผิด ต่ำกว่า 18 เขาก็จักผิดบ่ผิด บ่เห็นฟ้องร้องกันนะครับ ก็มีรักต่างวัยบ้านเขาก็ ซึ่งมีคอนเทนต์กับบ่เฮ็ดคอนเทนต์นะครับนะ เห็นออกยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องอยู่ครับ ช่องสายบุญก็ออก ที่มีอายุ 65 70 ปี เอากับสาว 16 17 บ้านเขานะ แต่ว่าคนไทยเฮามันยาก มันคนละประเทศนะครับ แล้วก็ความใกล้ชิดสนิทสนมมันบ่มี มีแต่รักออนไลน์ มีแต่โทรทางคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียว มันบ่ได้ครับ เฮฟวี่เว้าซุมื้อรักข้ามโขงนะครับ บ่มีไผฟังไผเชื่อเลย ผมบ่ได้เว้าให้เชื่อครับ เว้าให้พินิจพิจารณา ให้เบิ่งคลิปผมให้สะดุด ให้คิดตามนะครับ เออ บักนี้มันเว้าหยัง มันหลอกกันจริงบ่ เอาเงินกันจริงบ่ มันแม่นทุกมื้อเด้ครับ เห็นบ่ มื้อวานนี้แอด สปป. ลาวเขามาบอกอะ หนุ่มไทยโดนแล้วอะ โอนจักกี่ครั้งบ่รู้ ครั้งละ 20,000 กว่าบาทอะ บวกเงินกีบอีกหมื่นน่ะ เป็น 50,000 นะครับ เหตุผลที่บอกสัญญากันว่า ถ้าสาวลาวไม่รัก ไม่คุยด้วย ไม่แต่งงานด้วย ให้โอนเงินคืน พอโอนมาให้เขา 4-5 หมื่น เขาบล็อกหนีเลย ลักษณะอย่างนี้เขามีคู่แล้ว เขามีแฟน เขามีผัวแล้ว เขาเอาเงินเจ้าส่ำนี้พอดีพองามนะครับนะ อาจจะไปเรียกร้องกับไผละบาด ไปขู่เขาว่าถ้าไม่ให้จะโดนจับดำเนินคดี โอ้ย สิไปโดนคดีกับไผละหัวหน้า จ้างทนายความมันคุ้มอยู่บ่ จ้างทนายเป็นแสนสิมาเอาเงินส่ำ 40,000 คืนนี่บ่ครับ เป็นไปบ่ได้เลย เสียแล้วเสียไปปั๊บ ดีนะครับ เสียหน่อยเป็นประสบการณ์นะ ให้คนหลายๆ คนรับทราบไว้นะครับ ว่าสาวคนนี้หลอกตั๋วเอาเงินนะครับ บ่แม่นหลอกดอก หนุ่มไทยให้ด้วยความเสน่หาหรือบ่ก็บ่ฮู้นะครับนะ เว้าทุกคลิปสาวลาวเปิดใจมันมีอีหลีนะครับ ก็ยังมีหนุ่มไทยหลายคนเนี่ยเข้าไปอีกนะครับนะ แอดบางช่องเขาก็มาเลย เดี๋ยวผมติดต่อให้ สาวคนนั้นคนนี้มาเลย ป๋าผมติดต่อให้ พอเข้าไปปุ๊บ อ้าปากเซเวอยู่ มีเงินหมื่นสองหมื่นเข้าไป ให้แอดก็ 6-7 พันแล้ว เขาพาไปหาสาวคนนั้นคนนี้ ตระเวนไปบาดนี้ ตระเวนไปนั่งเว้านำเขาสามสี่ความ บ่มีได้รักความรักจากเขาเลยนะครับ เงิน 20,000 ละลายลงแม่น้ำโขงนะครับ บางคนผมเว้าไปถึงจุดนี้ว่าเฮฟวี่คือเขาเว้าให้เขาคักแท้ บ่แม่นครับ เว้าดึงสติกันนะครับ เงินก็เงินเขานั่นล่ะ ผมบ่เดือดร้อนหรอก ผมเว้าของผมไปแบบนี้แหละครับนะ บางคนกู้หนี้ยืมสินเข้าไปได้เห็นผู้สาวส่ำน้อยนี่ คิดว่าเขาสิมักนะ เผลอๆ คนที่ให้สาวลาวนี่ เผลอๆ ไปกู้หนี้ยืมสินมาเด้นี่นะครับ จั่งว่าจั่งได้คืนเนี่ย ดอกร้อยเท่าใดบ่ฮู้แหละครับนะ ลาปานตอนแมวบ่บาดนี่ครับนะ โอ้ย งึดหลายครับนะ บ่ทันเป็นเมียก็โอนเงินให้เขาครับ บ่ทันได้เมี้ยนดากเขาอยู่ โอ้ย ไปโอนเงินให้เขาฟรีๆ 4-5 หมื่นนะครับนะ คิดจั่งใด มันสิคนละประเทศ เขาสิมาแต่งงานแต่งดอง ผมบอกทุกคลิปไปฮอดไปถึงเลยเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นรักข้ามโขงนี่มันมีการหลอกต้มกันจริง แล้วก็มีรักจริงหวังแต่งอีหลี ผู้ใดถืกกะโดนก็จะรู้ ก็จะหลาบจำนะครับนะ ก็มาเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นรับรู้ต่อไป บ่แม่นสิไปเยาะเย้ยหยันกันนะครับ แต่เว้าให้คนอื่นสำนึก ให้เป็นบทเรียนนะครับนะ รักข้ามโขงมีการหลอกต้มกันจริงนะครับ คู่สมหวังก็มีนะครับนะ โทษไผได้ล่ะครับบาดนี้ ต้องโทษตัวเองนะครับนะ ไม่ฉลาดเนี่ย ผมบ่กล้าเรียกว่าโง่นะครับ ผมใช้คำว่าไม่ฉลาดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ บทเรียนนะครับ ที่หนุ่มไทยสูงวัยคนหนึ่งโดนสาวลาว โอนให้สาวลาว 4-5 หมื่นกว่าบาทรวมเบิดนะ สิเขาโอนคืน บ่โอนคืน สิดำเนินคดีเขา มันเป็นไปได้บ่ครับ คอมเมนต์มาดูนะครับ สิได้เงินคืนบ่ ผมว่าบ่ได้เงินคืนครับ หรือท่านผู้ชมว่าหนุ่มไทยคนนี้สิได้เงินคืนบ่ครับ นะครับนะ สวัสดีครับ